สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่รัก ในหน้าประวัติศาสตร์ร่วมสมัยของอุษาคเนย์ มีบุรุษเพียงไม่กี่คน ที่ลมหายใจของเขาเปรียบเสมือนสมุดบันทึกเล่มใหญ่ ที่จารึกความเป็นไปของชาติบ้านเมือง ไว้ได้ครบถ้วนและยาวนานที่สุด จากเด็กหนุ่มชาติพันธุ์ไทดำในหุบเขาที่ห่างไกลของแขวงหัวพัน ผู้ยอมแลกชีวิตวัยหนุ่ม จับปืนขึ้นสู้กับมหาอำนาจโลก เพื่อทวงคืนอิสรภาพ ฝ่าฝนเหล็กและพายุระเบิดในสมรภูมิทุ่งไหหิน จนก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุด ในฐานะแม่ทัพคู่บารมีของผู้นำการปฏิวัติ
ใช่ครับ แต่ในความแข็งแกร่งดั่งหินผา ใครจะเชื่อว่า ชายคนเดียวกันนี้ คือผู้ดับไฟสงครามที่ร้อนระอุที่สุดระหว่างไทยและลาว ณ สมรภูมิร่มเกล้า ไม่ใช่ด้วยกระสุน แต่ด้วยรอยยิ้มและหัวใจของความเป็นพี่น้อง เปลี่ยนสนามรบให้กลายเป็นตลาดการค้า เปลี่ยนน้ำตาให้เป็นรอยยิ้ม เขาคือรัฐมนตรีผู้บุกเบิกนครหลวงเวียงจันทน์ในยุคสร้างบ้านแปลงเมือง คือนายกรัฐมนตรีผู้พาชาติฝ่าวิกฤตเศรษฐกิจ และนี่คือร่มโพธิ์ร่มไทรต้นใหญ่ของลูกหลานชาวลาว ชีวิตที่พาดผ่าน2ศตวรรษ ผ่านสงคราม3ยุค และการต่อสู้หนึ่งชั่วอายุคน เรื่องราวของเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่ชีวประวัติ แต่มันคือตำนานการเดินทางของลูกผู้ชายเลือดนักสู้ ผู้มอบทั้งชีวิตและจิตวิญญาณให้กับแผ่นดินล้านช้าง ยินดีต้อนรับสู่ซีรีส์สารคดีประวัติศาสตร์ เรื่องราวชีวิตที่ยิ่งกว่านิยาย ของรัฐบุรุษพญาอินทรี พลเอก สีสะหวาด แก้วบุนพัน
ครับผม เราย้อนเวลากลับไปในวันที่ 1 พฤษภาคม ปี 1928 ณ ดินแดนที่โอบล้อมด้วยขุนเขาอันสลับซับซ้อนและไอหมอกหนาของแขวงหัวพัน ที่บ้านห้วยกะลึม เมืองเวียงใจ ท่ามกลางเสียงนกป่าและลมหนาว เด็กชายคนหนึ่งได้ลืมตาดูโลกในครอบครัวชาวนาที่เรียบง่าย ภายใต้หลังคาเรือนของพ่อบุญชูและแม่ป้าน ใครจะเชื่อว่า ทารกน้อยในวันนั้น คือผู้ที่จะเติบโตมาเป็นพญาอินทรีผู้พิทักษ์น่านฟ้าและแผ่นดินลาวในกาลต่อมา ชีวิตในวัยเด็กของท่านสีสะหวาดไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ท่านเติบโตมาพร้อมกับหยาดเหงื่อของบุพการี และความยากลำบากใต้เงาของอาณานิคม แววตาของเด็กหนุ่มแห่งบ้านห้วยกะลึม มองเห็นความไม่เป็นธรรมที่กดทับพี่น้องลาวมาโดยตลอด ในหัวใจของเขาเริ่มซึมซับความรักในมาตุภูมิ และความปรารถนาที่จะเห็นบ้านเมืองมีอิสรภาพ จนกระทั่งกาลเวลาได้หล่อหลอมให้เขากลายเป็นชายหนุ่มผู้แข็งแกร่งทั้งร่างกายและสติปัญญา เมื่อลมแห่งการเปลี่ยนแปลงพัดมาถึง ท่ามกลางกระแสการปฏิวัติที่เริ่มก่อตัว ท่านสีสะหวาดตัดสินใจทิ้งคันไถและไร่นา มุ่งหน้าเข้าสู่ป่าลึกเพื่อร่วมขบวนการกู้ชาติ รอยเท้าแรกบนเส้นทางปฏิวัติของท่านเริ่มต้นที่นั่น ท่านได้เข้าร่วมกับกองทัพตั้งแต่วัยเยาว์ เริ่มต้นจากการเป็นพลทหารตัวเล็กๆ ที่มีหัวใจเกินร้อย ท่านต้องนอนกลางดินกินกลางทราย ใช้ถ้ำในหุบเขาเวียงใจเป็นโรงเรียนและบ้านพัก ฝ่าฟันคมกระสุนและระเบิดที่ตกลงมาเหมือนห่าฝน เพียงเพื่อรักษาอธิปไตยของชาติ ครับผม ในเส้นทางที่เต็มไปด้วยขวากหนามนี้ ท่านไม่ได้เดินอย่างโดดเดี่ยวครับ เพราะข้างกายของท่านมีสตรีผู้เป็นดั่งพลังใจและคู่ชีวิตที่ซื่อสัตย์ คือท่านนางล่าแก้วบุญพันธ์ ทั้งสองร่วมทุกข์ร่วมสุขกันในสมรภูมิรบ สร้างครอบครัวท่ามกลางเสียงปืน มีบุตรธิดาด้วยกัน4 คน ซึ่งล้วนเติบโตมาใต้ร่มเงาของนักปฏิวัติผู้ยิ่งใหญ่ ท่านนางล่าไม่เพียงแต่เป็นภรรยา แต่คือสหายร่วมรบที่คอยประคับประคองและดูแลความเรียบร้อยเบื้องหลัง เพื่อให้สามีได้ทำหน้าที่เพื่อแผ่นดินอย่างเต็มภาคภูมิ การก้าวเข้าสู่สมรภูมิของท่านสีสวาทไม่ใช่การสู้ด้วยกำลัง แต่มันคือการสู้ด้วยอุดมการณ์อันแรงกล้า ท่านก้าวเดินผ่านป่าดงดิบจากแขวงหัวพัน มุ่งสู่สมรภูมิต่างๆ ทั่วประเทศ ทุกก้าวย่างที่เหยียบลงบนผืนดิน คือคำสัตย์ปฏิญาณว่าจะไม่ยอมให้ใครมาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของลาว รอยเท้าแรกเหล่านั้นเองที่ค่อยๆ ขยายใหญ่ขึ้น จนกลายเป็นเส้นทางหลักที่นำพาลูกหลานลาวไปสู่เอกราช และนี่คือจุดเริ่มต้นของตำนานบุรุษเหล็กแห่งเมืองเวียงใจ ผู้จะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ลุ่มน้ำโขงไปตลอดกาล
ใช่ครับ เมื่อมวลเมฆแห่งสงครามเย็นเริ่มปกคลุมเหนือแผ่นดินล้านช้าง กลิ่นอายของดินปืนและควันไฟก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของลมหายใจ พลเอกสีสะหวาดแก้วบุนพันในวัยฉกรรจ์ก้าวขึ้นสู่ทำเนียบแม่ทัพผู้กุมชะตากรรมของกองทัพประชาชนลาว ในฐานะเสนาธิการผู้ปราดเปรื่อง ท่านไม่ใช่แม่ทัพที่นั่งสั่งการอยู่ในห้องแอร์หรือบังเกอร์ที่ปลอดภัย แต่ท่านคือบุรุษที่เดินเท้าผ่านป่าลึก นอนกลางดิน กินกลางทราย เคียงบ่าเคียงไหล่กับพลทหารทุกนาย สมรภูมิที่ประทับอยู่ในความทรงจำและจารึกไว้ด้วยเลือด คือ ทุ่งไหหิน แขวงเชียงขวาง ดินแดนยุทธศาสตร์ที่ใครครอบครองได้ ผู้นั้นคือผู้คุมหัวใจของลาวเหนือ ที่นี่ไม่ได้มีเพียงแค่หินโบราณที่ตั้งตระหง่าน แต่มันคือลานประลองกำลังของมหาอำนาจโลก ฝนที่ตกลงมาในตอนนั้นไม่ใช่หยาดน้ำจากฟ้า แต่เป็นห่าระเบิดและลูกปืนที่เทลงมาประดุจพายุซัดกระหน่ำ ท่านสีสวาทต้องบัญชาการรบภายใต้เงื่อนไขที่เสียเปรียบทุกประตู ทั้งยุทโธปกรณ์และกำลังพล แต่สิ่งที่ท่านมีมากกว่าคือ หัวใจและยุทธวิธี มีเรื่องเล่าขานกันในหมู่ทหารเก่าว่า ในค่ำคืนที่ท้องฟ้าแดงฉานด้วยแสงจากการทิ้งระเบิด ท่านสีสวาทจะนั่งอยู่หน้าแผนที่เพียงลำพัง ด้วยแววตาที่สงบนิ่งดุจพญาราชสีห์ ท่านใช้กลยุทธ์ใช้หนึ่งสยบสิบอาศัยภูมิประเทศที่คุ้นเคย และการสนับสนุนจากประชาชนในพื้นที่ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ทหารลาวภายใต้การนำของท่านไม่ได้รบเพื่อเงินตรา แต่รบเพื่ออิสรภาพของลูกหลาน ทุกย่างก้าวในสมรภูมิเชียงขวาง คือการเดิมพันด้วยชีวิต ท่านเคยกล่าวกับสหายว่า ถ้าเราไม่สู้ที่นี่ ลูกหลานเราจะไม่มีที่ดินให้ยืน
ครับผม ความผูกพันระหว่างท่านกับประธานไกรสรพรหมวิหารในช่วงนี้ ลึกซึ้งเกินกว่าคำว่าเจ้านายกับลูกน้อง แต่มันคือความเชื่อใจของคู่บารมี ที่คนหนึ่งวางนโยบาย อีกคนหนึ่งเนรมิตให้เป็นความจริงในสนามรบ ท่านสีสวาทกลายเป็นโล่กำบัง และเป็นดาบที่แหลมคมที่สุดของพรรคประชาชนปฏิวัติลาว ท่านผ่านการล้อมปราบ ผ่านความตายมานับครั้งไม่ถ้วน แต่ดูเหมือนความตายจะยำเกรงในบารมี และเจตนารมณ์อันแรงกล้าของท่าน ในวันที่ทุ่งไหหินอาบไปด้วยเลือดนักรบผู้กล้าพลเอกสีสะหวาดคือผู้ที่ยืนหยัดปลอบขวัญกำลังพล ท่านไม่ได้สอนเพียงวิธีจับปืน แต่ท่านสอนวิธีรักชาติจนถึงเลือดหยดสุดท้าย ภาพของแม่ทัพร่างสันทัดที่เดินสำรวจค่ายพัก แตะไหล่ให้กำลังใจทหารบาดเจ็บด้วยแววตาที่เปี่ยมด้วยความเมตตา แต่แฝงด้วยความเด็ดเดี่ยว คือภาพที่ตรึงใจคนลาวทั้งชาติ และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้กองทัพที่ดูเหมือนจะอ่อนด้อยกว่า สามารถต้านทานอำนาจยักษ์ใหญ่ จนนำไปสู่ชัยชนะในท้ายที่สุด ชัยชนะที่แลกมาด้วยหยาดเหงื่อ และน้ำตาของแม่ทัพคู่บารมีผู้นี้
ใช่ครับ เมื่อสิ้นสุดเสียงปืนแห่งการปลดปล่อยในปี 1975 แผ่นดินลาวที่เคยลุกเป็นไฟ กลับเข้าสู่ห้วงเวลาแห่งความเงียบงันที่น่าหวั่นใจ แต่นั่นไม่ใช่เวลาพักผ่อนของบุรุษชื่อสีสะหวาดแก้วบุนพัน เพราะภารกิจใหม่ที่รออยู่เบื้องหน้านั้น หนักอึ้งยิ่งกว่าการแบกปืนฝ่าสมรภูมิ ท่านได้รับมอบหมายให้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงภายใน และประธานปกครองนครหลวงเวียงจันทร์คนแรก ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นทั้งพ่อบ้าน และองครักษ์ผู้พิทักษ์หัวใจของประเทศ ในวันนั้น นครหลวงเวียงจันทร์ไม่ได้สวยงามเหมือนภาพวาด แต่มันคือเมืองที่เต็มไปด้วยรอยแผลจากความขัดแย้ง ความหวาดระแวงยังอบอาวอยู่ในอากาศ กลุ่มคนผู้สูญเสียอำนาจเดิม และกองกำลังที่หลงเหลือยังคงพยายามสร้างความปั่นป่วน ท่านสีสะหวาดต้องก้าวลงสู่ถนนทุกสายด้วยความสุขุม ท่านไม่ได้ใช้เพียงอำนาจสั่งการ แต่ใช้หัวใจของนักปฏิวัติที่เข้าใจความทุกข์ของประชาชน ท่านมักจะปรากฏตัวในชุดเครื่องแบบเรียบง่าย ลงพื้นที่ไปรับฟังเสียงของชาวบ้านที่กำลังขวัญเสีย ยืนยันกับพวกเขาด้วยสายตาที่แน่วแน่ว่า นับจากนี้ไปแผ่นดินนี้จะมีความสงบและร่มเย็น ภาพที่ชาวเวียงจันทร์จดจำได้ติดตาคือ การที่ท่านใช้ไหวพริบและความเด็ดขาด ในการกวาดล้างกลุ่มอิทธิพลมืด ที่พยายามจะฉวยโอกาสในช่วงเปลี่ยนถ่าย ท่านทำหน้าที่เป็นมือปราบที่ทรงพลัง แต่ในขณะเดียวกัน ท่านก็คือสถาปนิกผู้มีวิสัยทัศน์กว้างขวาง ท่านเริ่มวางผังเมืองใหม่ ฟื้นฟูสาธารณูปโภคที่พังทลาย และปลูกฝังความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้กลับคืนสู่เมืองหลวง ท่านกล่าวเสมอว่า เวียงจันทน์คือหน้าตาของชาติ ถ้าบ้านไม่สะอาด แขกที่ไหนจะอยากมาเยี่ยม
ครับผม มีช่วงเวลาที่บีบคั้นหัวใจที่สุด เมื่อท่านต้องเผชิญกับแผนการลอบสร้างสถานการณ์ความไม่สงบหลายครั้ง แต่ด้วยสัญชาตญาณแม่ทัพ ท่านมักจะดัดหลังฝ่ายตรงข้ามได้ทันท่วงทีเสมอ ท่านไม่ได้มองคนที่เห็นต่างเป็นศัตรูที่ต้องกำจัดเพียงอย่างเดียว แต่ท่านพยายามดึงเอาหัวใจของคนเหล่านั้นกลับมาเป็นหนึ่งเดียวกับชาติ ท่านมักจะพูดคุยกับอดีตเจ้าหน้าที่รัฐบาลเก่าด้วยความให้เกียรติ เพื่อดึงความรู้ความสามารถของคนเหล่านั้นมาช่วยสร้างชาติใหม่ ความสงบสุขของเวียงจันทน์ในวันนี้ ถนนที่ทอยาวเลียบฝั่งโขง และวิถีชีวิตที่เรียบง่ายปลอดภัย ทั้งหมดนี้มีรากฐานมาจากหยาดเหงื่อ และความอดทนของท่านสีสะหวาดในยุคนั้น ท่านเปลี่ยนเวียงจันทน์จากเมืองที่เต็มไปด้วยความระแวง ให้กลายเป็นบ้านที่อบอุ่นสำหรับทุกคน เป็นการพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า นักรบที่เคยจับปืนรบอย่างกล้าหาญก็สามารถถือพิมพ์เขียว เพื่อสร้างเมืองด้วยความรักได้อย่างอ่อนโยนที่สุดเช่นกัน เสียงปืนใหญ่ที่ดังกึกก้องสลับกับเสียงระเบิดตามแนวตะเข็บชายแดนบ้านร่มเกล้าในช่วงปี 1987 ถึง 1988 นั้น ไม่ใช่แค่เสียงของสงครามระหว่างพี่น้องร่วมอุทรลาวไทย แต่มันคือเสียงแห่งความโศกเศร้าที่กรีดลึกไปในใจของคนทั้งสองชาติ ในห้วงเวลานั้น กลิ่นปืนคลุ้งไปทั่วเทือกเขาภูสอยดาว ทหารหนุ่มของทั้งสองฝ่ายต้องทิ้งร่างลงบนผืนดิน เพียงเพื่อเส้นเขตแดนที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า สถานการณ์ตึงเครียดถึงขีดสุด จนหลายฝ่ายหวั่นเกรงว่า นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามเต็มรูปแบบ ที่จะเผาผลาญลุ่มน้ำโขงให้เป็นจุณ
ใช่ครับ แต่ท่ามกลางควันไฟที่ยังไม่จางหาย ชายผู้หนึ่งเดินก้าวออกมาด้วยความกล้าหาญที่เหนือกว่าการถืออาวุธ ท่านพลเอกสีสะหวาด แก้วบุนพัน ในฐานะประธานคณะเสนาธิการกองทัพประชาชนลาวในขณะนั้น แบกรับภารกิจที่หนักอึ้งที่สุดในชีวิต ท่านไม่ได้แบกเพียงคำสั่งของพรรคและรัฐบาล แต่ท่านแบกเอาชีวิตของทหาร และรอยยิ้มของประชาชนทั้งสองฝั่งโขงไว้บนบ่า ท่านรู้ดีว่าชัยชนะบนกองซากศพนั้นไม่มีค่าเท่ากับการจับมือกันบนโต๊ะเจรจา ภาพประวัติศาสตร์ที่โลกต้องจดจำคือวันที่ท่านตัดสินใจเดินทางข้ามพรมแดนมายังกรุงเทพมหานคร เพื่อเผชิญหน้ากับคู่สงคราม อย่างพลเอกชวลิตยงใจยุทธผู้บัญชาการทหารบกของไทยในตอนนั้น บรรยากาศในห้องเจรจาช่วงแรกนั้น เย็นเยียบและเต็มไปด้วยกำแพงแห่งความกดดัน แต่ด้วยสายตาที่เด็ดเดี่ยว แต่แฝงไปด้วยความเมตตาของพลเอกสีสะหวาด แก้วบุนพัน ท่านเริ่มต้นการสนทนาไม่ใช่ในฐานะศัตรู แต่ในฐานะพี่น้องที่พลัดพราก ท่านใช้ภาษาลาวที่นุ่มนวลแต่ทรงพลัง เตือนสติให้ทุกคนเห็นว่าเลือดที่ไหลนองบนดินร่มเกล้านั้น คือเลือดสีแดงเหมือนกัน มีแม่ที่รอคอยการกลับมาเหมือนกัน และมีบรรพบุรุษร่วมรากเหง้าเดียวกัน น้ำเย็นเข้าลูบคือวิถีที่ท่านนำมาใช้ ท่านไม่ได้เจรจาเพียงเพื่อรักษาผลประโยชน์ทางทหาร แต่ท่านใช้หัวใจเจรจาเพื่อรักษาความเป็นมนุษย์ ท่านเล่าถึงความเจ็บปวดของประชาชนที่ต้องอพยพหนีภัย และย้ำเตือนว่าศัตรูที่แท้จริงไม่ใช่คนไทยหรือคนลาว แต่คือความยากจนและความขัดแย้งที่ขวางกั้นการพัฒนา คำพูดของท่านเหมือนสายน้ำโขงที่ชะล้างเปลวไฟแห่งความโกรธแค้นให้ดับลง จนในที่สุด แผนผังยุทธการถูกพับเก็บ และเปลี่ยนมาเป็นการลงนามในหนังสือหยุดยิง ที่บันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ว่า บันทึกความเข้าใจปางอนาม
ครับผม วินาทีที่พลเอกสีสะหวาดสวมกอดกับผู้นำทหารไทยหลังการเจรจาสิ้นสุดลง มันคือภาพที่สะกดสายตาคนทั้งโลก เสียงชัยโยโหร้องไม่ได้ดังมาจากสนามรบ แต่ดังมาจากหัวใจของประชาชนที่รู้ว่าลูกหลานของพวกเขาจะได้กลับบ้าน ท่านได้พิสูจน์ให้เห็นว่า วีรบุรุษที่แท้จริงไม่ใช่ผู้ที่ฆ่าศัตรูได้มากที่สุด แต่คือผู้ที่สามารถเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตร และเปลี่ยนสมรภูมิเลือดให้กลายเป็นแผ่นดินแห่งสันติภาพได้อย่างสง่างาม บั้นรบร่มเกล้าจึงไม่ใช่แค่บทเรียนเรื่องความขัดแย้ง แต่คืออนุสรณ์แห่งปัญญาของพลเอกสีสะหวาด แก้วบุนพัน ผู้ที่ทำให้โลกได้รู้ว่าอำนาจของความรักชาติที่มาพร้อมกับความรักเพื่อนมนุษย์นั้น ยิ่งใหญ่กว่าอานุภาพของปืนใหญ่ทุกกระบอกในโลกนี้ ในปี 1918 ท่ามกลางท้องฟ้าที่มืดครึ้มด้วยเมฆหมอกของวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้ง ที่พัดกระหน่ำไปทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศลาวกำลังเผชิญกับบททดสอบครั้งใหญ่ที่สุด นับตั้งแต่สถาปนาสาธารณรัฐ ในช่วงเวลาที่ชะตากรรมของชาติแขวนอยู่บนเส้นด้าย พลเอกสีสะหวาด แก้วบุนพันได้ก้าวขึ้นมารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 3 ของสปป.ลาว ท่านไม่ได้ก้าวเข้าสู่ทำเนียบรัฐบาลด้วยกลีบกุหลาบ แต่ก้าวเข้ามาพร้อมกับภาระอันหนักอึ้นในการพานาวาลำนี้ฝ่าคลื่นลมที่บ้าคลั่ง
ใช่ครับ ลองจินตนาการดูเถอะครับ ในวันที่ค่าเงินกีบอ่อนตัวลงอย่างรุนแรง ข้าวของแพงขึ้นจนกระทบถึงปากท้องของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ชายชาติทหารผู้เคยผ่านสมรภูมิรบที่ดุเดือดมาโชกโชน กลับต้องมาเผชิญหน้ากับสมรภูมิทางเศรษฐกิจที่ไม่มีเสียงปืน แต่รำท้ายผู้คนได้เจ็บปวดไม่แพ้กัน ท่านสีสะหวาดในฐานะผู้นำรัฐบาลไม่ได้กบดานอยู่แต่ในห้องแอร์ แต่ท่านเลือกที่จะใช้หัวใจของนักปฏิวัติผู้ติดดิน ลงไปสัมผัสความทุกข์ยากของชาวบ้านด้วยตนเอง ท่านมักจะย้ำกับสหายร่วมงานเสมอว่า ในยามที่ประชาชนลำบาก ผู้นำต้องลำบากกว่า และต้องเป็นที่พึ่งให้พวกเขาได้ให้ได้ ความดึงดูดใจของท่านในบทบาทนายก คือความกล้าหาญในการตัดสินใจ ท่านเร่งผลักดันนโยบายเปิดประตูสู่โลกกว้างนำลาวเข้าสู่ครอบครัวอาเซียนอย่างเต็มภาคภูมิ เพื่อดึงดูดการลงทุนและสร้างโอกาสใหม่ๆ ท่านมีวิสัยทัศน์ไกลกว่าคำว่าความมั่นคงทางทหาร แต่มองไปถึงความมั่นคงทางพลังงาน โดยการวางรากฐานให้ลาวเป็นกงล้อสำคัญในการผลิตกระแสไฟฟ้า หรือที่เรียกกันว่า หม้อไฟแห่งอาเซียน ทุกหยาดเหงื่อที่ท่านทุ่มเทในช่วงเวลานั้น คือการพยายามเปลี่ยนจากประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล หรือ landlocked ให้กลายเป็นประเทศแห่งการเชื่อมโยง หรือ land linked ครับ แม้ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด ท่านสีสะหวาดมักจะปรากฏตัวด้วยรอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยความหง ท่านให้กำลังใจข้าราชการและประชาชนว่า อุปสรรคคือครู สงครามเรายังชนะมาได้ และวิกฤตเศรษฐกิจนี้เราจะพ่ายแพ้ได้อย่างไร ความเชื่อมั่นนี้เองที่เป็นแรงผลักดันให้ลาวค่อยๆ ฟื้นตัวและก้าวเดินต่อไปได้อย่างมั่นคง เมื่อท่านก้าวลงจากตำแหน่งเพื่อไปรับภาระหน้าที่เป็นรองประธานประเทศ ท่านไม่ได้ทิ้งเพียงผลงานทางโครงสร้างพื้นฐาน หรือตัวเลขเศรษฐกิจไว้เบื้องหลัง แต่ท่านได้ทิ้งบทเรียนแห่งความอดทน และจิตวิญญาณแห่งการไม่ยอมแพ้ไว้ในหัวใจของคนลาวทุกคน ท่านพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า นายพลผู้ยิ่งใหญ่ไม่ได้เก่งแก่การวางแผนรบ แต่ยังเป็นรัฐบุรุษผู้มีความรักต่อประชาชนอย่างสุดซึ้ง พร้อมจะแบกรับความทุกข์ของแผ่นดินไว้บนบ่ากว้างๆของท่าน จนกว่าแสงสว่างแห่งวันใหม่จะปรากฏขึ้น
ครับผม เมื่อวันเวลาผันผ่าน จากนักรบหนุ่มผู้ห้าวหาญในหุบเขา สู่รัฐบุรุษผู้อาวุโส ที่แผ่นดินลาวเคารพรักที่สุด ในช่วงปัจฉิมวัยของพลเอกสีสะหวาด แก้วบุนพัน ท่านไม่ได้เลือกที่จะพักผ่อนอย่างเงียบเหงา แต่กลับดำรงตนเป็นเสาหลักต้นสุดท้าย ที่คอยค้ำจุนจิตวิญญาณแห่งความสามัคคี ภายใต้บทบาท ประธานศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติ ท่านเดินทางไปทั่วทุกสารทิศ ไม่ใช่เพื่อบัญชาการรบเหมือนเก่า แต่เพื่อรับฟังเสียงหัวใจของประชาชนทุกชนเผ่า ท่านมักจะสอนเสมอว่า ชาติจะแข็งแกร่งได้ ไม่ใช่เพราะอาวุธ แต่เพราะคนในชาติหลอมรวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ภาพของนายพลผู้ยิ่งใหญ่ที่สลัดเครื่องแบบเต็มยศ มาสวมเพียงชุดเรียบง่าย นั่งสนทนากับชาวบ้านบนแคร่ไม้ไผ่ กลายเป็นภาพที่ชินตาและประทับใจคนลาวทั้งประเทศ ท่านเป็นผู้อาวุโสที่ไม่เคยถือตัว มีรอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยความเมตตา และมีคำแนะนำที่เฉียบคมให้กับผู้นำรุ่นหลังเสมอ ประสบการณ์เกือบศตวรรษที่ท่านสั่งสมมา ถูกถ่ายทอดออกมาเป็นบทเรียนแห่งความรักชาติ ความอดทน และการมองการไกล ท่านคือสะพานที่เชื่อมโยงอดีตอันรุ่งโรจน์เข้ากับอนาคตที่กำลังผลิบานของสปป.ลาว
ใช่ครับ จนกระทั่งในเช้าวันที่ 12 พฤษภาคม ปี 2020 ข่าวร้ายที่ไม่มีใครอยากได้ยินก็มาถึง เมื่อหัวใจของพญาอินทรีแห่งลุ่มน้ำโขงหยุดเต้นลงอย่างสงบในวัย 92 ปี ณ นครหลวงเวียงจันทร์ วินาทีนั้นเหมือนแผ่นดินจะหยุดหมุน ลมหายใจของคนทั้งประเทศสะดุดลงด้วยความอาลัยรัก การจากไปของท่านไม่ได้เป็นเพียงการสูญเสียผู้นำระดับสูง แต่เป็นการสูญเสียพ่อผู้เป็นที่รัก และครูผู้ชี้ทางสว่างให้แก่แผ่นดิน ในวันพิธีส่งดวงวิญญาณสู่สรวงสวรรค์ ท้องฟ้าเหนือเวียงจันทน์ดูจะหม่นเศร้ากว่าวันใด ๆ ขบวนรถเคลื่อนศพที่ประดับประดาอย่างสมเกียรติ เคลื่อนผ่านฝูงชนที่มายืนรอกราบลาเป็นครั้งสุดท้าย หลายคนหลั่งน้ำตา หลายคนพนมมือไหว้ด้วยความสำนึกในบุญคุณที่ท่านได้เสียสละทั้งชีวิต เพื่อเอกราชและเอกภาพ เสียงปืนใหญ่ที่ดังกึกก้องสลุดเป็นเกียรติยศนั้น ไม่ได้ดังเท่ากับเสียงสะอื้นในใจของประชาชน วันนี้แม้พญาอินทรีจะพักปีก และเดินทางสู่ดินแดนนิรันดร์ไปแล้ว แต่รอยเท้าที่ท่านทิ้งไว้บนหน้าประวัติศาสตร์ลาวนั้น จะไม่มีวันถูกลบเลือน ความกล้าหาญที่ร่มเกล้า ความสุขุมในการบริหาร และความรักที่ท่านมีต่อแผ่นดินเกิด จะยังคงส่องแสงนำทางให้คนรุ่นหลังสืบไป ชื่อของพลเอก สีสะหวาด แก้วบุนพันจะถูกจารึกไว้ในฐานะ วีรบุรุษผู้ปิดทองหลังพระและหน้าพระ
ครับ หากเรามองลึกเข้าไปในดวงตาของรูปปั้นพลเอก สีสะหวาด แก้วบุนพัน เราจะไม่ได้เห็นเพียงภาพของนายพลผู้ทรงอำนาจในชุดเครื่องแบบเต็มยศ แต่เราจะเห็นหน้าประวัติศาสตร์ที่ยังมีลมหายใจของดินแดนจำปาหอมแห่งนี้ รูปปั้นนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อประกาศชัยชนะเหนือผู้ใด แต่ถูกสลักสลาขึ้นเพื่อเป็นประจักษ์พยานของความอดทนและความภักดีที่อยู่เหนือเงื่อนไขของเวลา ลองจินตนาการถึงเด็กหนุ่มจากขุนเขาแขวงหัวพันที่ก้าวเท้าออกจากบ้านด้วยมือเปล่า มุ่งหน้าไปสู่เส้นทางสายปฏิวัติที่มองไม่เห็นจุดจบ เขาต้องนอนกลางดินกินกลางทรายฝ่าห่ากระสุนและเสียงระเบิดที่ดังกึกก้องป่ามานานนับเดเคด บทเรียนแรกที่รูปปั้นนี้บอกเรา คือเรื่องของความเชื่อมั่นที่ไม่หวั่นสั่นคลอน ท่านไม่ได้สู้เพื่อลาภยศ แต่สู้เพื่อคำว่าเอกราช ซึ่งเป็นสมบัติชิ้นเดียวที่ท่านอยากมอบให้ลูกหลาน แม้ในวันที่มืดมนที่สุด ท่านก็ไม่เคยละสายตาจากแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ เมื่อเราพิจารณาถึงช่วงเวลาที่ท่านวางปืนลง แล้วหยิบปากกามาเซ็นสัญญาสงบทรึกที่บ้านร่มเกล้า รูปปั้นนี้กำลังสอนเราถึงหัวใจของผู้กล้าที่แท้จริงว่า การรบให้ชนะนั้นยากแล้ว แต่การยุติสงครามด้วยสันติภาพนั้นยากยิ่งกว่า ท่านแสดงให้โลกเห็นว่า ความแข็งแกร่งไม่ได้วัดกันที่อำนาจทำลายล้าง แต่อยู่ที่ความกล้าที่จะยื่นมือไปจับศัตรูให้กลายเป็นมิตร เปลี่ยนเสียงปืนเป็นเสียงหัวเราะ และเปลี่ยนพรมแดนที่นองเลือดให้กลายเป็นสะพานแห่งมิตรภาพ
ใช่ครับ ในฐานะนายกรัฐมนตรีและรัฐบุรุษ รูปปั้นนี้สื่อถึงความเรียบง่ายที่ยิ่งใหญ่ ท่านเป็นดั่งต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านคุ้มแดดคุ้มฝนให้ประชาชน แต่รากของท่านยังคงติดดินอยู่เสมอ ท่านสอนให้เรารู้ว่าตำแหน่งหน้าที่เป็นเพียงหัวโขน แต่ความดีงามและการรับใช้ชาติคือสาระที่แท้จริงของชีวิต แม้ในวันที่ท่านจากไป สิ่งที่หลงเหลืออยู่ไม่ใช่ทรัพย์สินมหาศาล แต่คือผืนแผ่นดินที่สงบสุขและปึกแผ่น บทเรียนสุดท้ายที่รูปปั้นนี้มอบให้แก่ทุกคนที่เดินผ่านมาสบตา คือคำถามสั้นๆว่า เราจะทิ้งอะไรไว้ให้โลกใบนี้ พลเอก สีสะหวาด แก้วบุนพัน ทิ้งรอยเท้าแห่งความเสียสละ ทิ้งมรดกแห่งความสามัคคี และทิ้งบทพิสูจน์ว่า ลูกผู้ชายที่เกิดมาเพื่อคนอื่น จะไม่มีวันตายไปจากความทรงจำของประชาชน รูปปั้นนี้จึงไม่ใช่แค่โลหะหรือหินที่แข็งกระด้าง แต่คือเปลวไฟแห่งแรงบันดาลใจที่บอกให้เรา กล้าหาญที่จะฝัน อดทนที่จะสร้าง และซื่อสัตย์ต่ออุดมการณ์ของตนเองจนลมหายใจสุดท้าย หากคุณมีโอกาสไปยืนอยู่เบื้องหน้ารูปปั้นอนุสรณ์ของพลเอก สีสะหวาด แก้วบุนพัน โปรดอย่าเพียงแค่ถ่ายรูปคู่แล้วจากไป แต่จงหลับตาแล้วฟังเสียงสะท้อนจากอดีตที่บอกเราว่า ชาติคือบ้าน และพี่น้องประชาชนคือหัวใจ นั่นคือมหาความหมายของบุรุษผู้เป็นลำนานแห่งลุ่มน้ำโขงผู้นี้
ใช่ครับ หากพินิจดูชีวิตของท่านพลเอก สีสะหวาด แก้วบุนพัน เราจะเห็นความหมายที่แท้จริงของคำว่า รัฐบุรุษ ท่านไม่ได้เป็นเพียงผู้กุมอำนาจ หรือผู้บัญชาการที่ยืนหยัดอยู่บนกองอิฐกองปูนแห่งชัยชนะ แต่น้ำใจของท่านเปรียบเสมือนแม่น้ำโขงที่กว้างใหญ่และลึกซึ้ง แข็งแกร่งยามต้องฝ่าวิกฤตสงคราม แต่กลับนิ่งสงบและร่มเย็น ยามต้องประสานรอยร้าวเพื่อความสงบสุขของประชาชน จากเด็กน้อยที่เติบโตในหุบเขา สู่แม่ทัพผู้ดับไฟสงครามบ้านร่มเกล้า และก้าวขึ้นเป็นผู้นำสูงสุดในฝ่ายบริหาร เรื่องราวของท่านคือหลักฐานชั้นดีว่า ความรักชาติที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการสร้างมิตรภาพให้ยืนยง ท่านได้จากไปเพียงร่างกาย แต่รอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยความเมตตา และวีรกรรมที่ท่านฝากไว้ จะยังคงประทับอยู่ในหัวใจของคนลาวและคนไทยตลอดไป เพราะตำนานที่แท้จริงไม่มีวันตายไปตามกาลเวลา
นะครับ หากคุณประทับใจในเรื่องราวของมหาบุรุษผู้พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ท่านนี้ และไม่อยากพลาดเรื่องราวเจาะลึกที่หาฟังยากแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้สืบค้นและถ่ายทอดตำนานอันทรงคุณค่ามาให้คุณได้รับชมกันต่อ ความคิดเห็นของคุณมีความหมายกับเรามาก คุณคิดว่าบทเรียนไหนจากชีวิตของท่านลุงสีสะหวาดที่ตราตรึงใจคุณมากที่สุด คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ